สวัสดีครับ
ทางลงอยู่นี่
วันนี้เราพามาชมคอกเสือ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ ทางลงคอกเสืออยู่นี่ครับ โอเคครับ เราต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อจะไปชม นี่มันเหมือนเป็นหุบครับ เป็นหุบหรือว่าเป็นบ่อเป็นอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นการยุบตัวของแผ่นดินครับ ยุบตัวลงไป แล้วก็เกิดเป็นกำแพงดินก็เหมือนเป็นคอกเป็นบ่อเป็นหลุมนะครับ ประวัติความเป็นมายังไงเราก็ไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นสถานที่เที่ยวของอุทยานแห่งชาติศรีน่านครับ เกิดการยุบตัว ลงมา แล้วก็ น้ำฝนมา กัดเซาะครับ กัดเซาะทำให้เป็นแบบ เป็นหน้าผา เป็นแบบ เป็นหน้าผาดินครับ มันเป็นแบบ ธรรมชาติสรรสร้างครับ ก็โอเคครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวกัน วันนี้อากาศดีครับ แดดไม่ร้อน ท้องฟ้าก็ มัวมัว อันนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ เรา พามาชมใกล้ๆครับ เราก็เขาไม่แนะนำให้เข้าไปใกล้ครับ บางทีอาจจะมีดินถล่มอะไรลงมาได้ โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ